อีกด้วย ศิลปะการใช้เข่า เข่าเป็นอาวุธสั้นที่แข็งแกร่งและมีความหนักหน่วง ใช้ได้ทั้งในการรับและการรุก ศิลปะการใช้เข่าแบ่งได้หลายลักษณะคือ เข่าตรง คือการใช้เข่าตีจากท่าจดมวยตรงไปกระทบเป้าหมายในแนวตรงหน้า ทำได้สองวิธีคือ เข่าตรงหน้าและเข่าตรงหลัง ซึ่งเมื่อใช้ร่วมกับการเกาะยึด ปล้ำ รัดเอว และกระชากตี จะทำให้การใช้เข่าตรงมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เข่าเฉียง คือการใช้เข่าตีเฉียงขึ้นไปกระทบเป้าหมาย ซึ่งจะใช้ได้ผลดีเมื่อมีการเหวี่ยงคู่ต่อสู้สวนทางกับทิศทางการตีเข่าที่เฉียงขึ้นไป หรือตีสวนทางกับการถลำตัวของคู่ต่อสู้ เข่าโค้ง กระทำได้โดยบิดสะโพกคว่ำลง เพื่อให้วิถีของเข่าโค้งจากบนลงกระทบเป้าหมาย เข่าตัด วิถีของเข่าตัดจะผ่านจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง โดยให้เข่า ขา และปลายเท้าเป็นเส้นตรงขนานกับพื้น เข่าลอย การตีเข่าต้องกระโดดให้ตัวลอยขึ้นจากพื้น แล้วตีเข่าขึ้นไปตรงๆศิลปะการใช้เข่ายังมีอีกหลายลักษณะ ทั้งที่ใช้เข่าเพียงอย่างเดียว และใช้เข่าร่วมกับไม้มวยอื่นๆ ซึ่งเมื่อมันฝึกฝนจนเกิดความเชี่ยวชาญ จะสามารถควบคุมการใช้เข่าให้เป็นดั่งอาวุธที่แข็งแกร่งทนทานในการต่อสู้ป้องกันตัวได้เป็นอย่างดี